ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Review ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ตั้งแต่สเปคฟีเจอร์ไปจนถึงรีวิวการใช้งานจริงวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถ SUV ที่หลายคนกำลังจับตามอง Dacia Sandman 4x4 ปี 2026 รถที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการลุยเส้นทางนอกเมือง พร้อมด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่น่าสนใจ และยังคงจุดเด่นในเรื่องความคุ้มค่าในแบบฉบับของ Dacia Sandman รุ่นนี้ถือเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ของแบรนด์ เพราะไม่ใช่เพียงรถที่ราคาคุ้มค่าเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมการออกแบบที่ดุดันและดูหรูหรามากขึ้น ด้านหน้ารถมีการปรับดีไซน์ให้แข็งแกร่งขึ้น เส้นสายรอบตัวถังมีความชัดเจนและดูบึกบึน ซุ้มล้อขนาดใหญ่ช่วยเสริมบุคลิกความเป็น SUV ลุยได้จริง มีแผ่นกันกระแทกด้านล่าง และราวหลังคาที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานกลางแจ้ง ความสูงจากพื้นก็เพิ่มขึ้นเพื่อให้ขับผ่านเส้นทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ ในส่วนเครื่องยนต์ Sandman 4x4 ปี 2026 มีตัวเลือกหลายแบบรุ่นมาตรฐานเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.6 ลิตร ให้กำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่ผสมผสานเครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงแรงพอสำหรับการขับขึ้นเขาหรือทางวิบาก ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะถูกปรับให้ทำงานได้ลื่นไหลและตอบสนองดีกว่ารุ่นก่อน ส่วนระบบขับเคลื่อน 4 ล้อก็มีการปรับปรุงใหม่ ให้การยึดเกาะและเสถียรภาพสูงทั้งบนถนนปกติและเส้นทางสมบุกสมบัน เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารความรู้สึกแรกคือความพรีเมียมมากขึ้น วัสดุถูกเลือกให้ดูดีและทนทานแผงคอนโซลถูกจัดวางให้เรียบง่ายแต่ใช้งานสะดวก ตรงกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายระบบแสดงผลมาตรวัดเป็นดิจิทัลทั้งหมด ปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามความต้องการ เบาะนั่งนุ่มสบายและมีให้เลือกทั้งแบบผ้าและหนัง เบาะหลังมีพื้นที่กว้างนั่งสบายสำหรับครอบครัว พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านความปลอดภัย Sandman 4x4 ปี 2026 จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่รุ่นใหม่ ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติตัวถังถูกออกแบบให้แข็งแรงขึ้น พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อปกป้องผู้โดยสารทุกตำแหน่งอย่างมั่นใจ ในการขับขี่จริงรถรุ่นนี้มอบความนุ่มนวลและมั่นคง ระบบช่วงล่างถูกจูนมาให้ซับแรงสะเทือนได้ดีทำให้ขับผ่านถนนขรุขระได้โดยไม่กระด้างจนเกินไป พวงมาลัยมีน้ำหนักเบาเวลาใช้ในเมือง และเพิ่มความแม่นยำเมื่อต้องขับบนทางหลวงหรือเส้นทางออฟโรด Sandman ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่สำหรับเส้นทางต่างๆทั้งโคลนหิมะกรวดหรือทรายทำให้ผู้ขับสามารถปรับสมรรถนะของรถให้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ดาเซียยังเน้นเรื่องเทคโนโลยีและความสะดวกสบายโดยไม่ทิ้งจุดขายด้านราคา คุณสามารถเลือกออปชั่นอย่างแท่นชาร์จไร้สาย ระบบกุญแจอัจฉริยะหลังคากระจกพาโนรามาและเครื่องเสียงคุณภาพสูงได้ตามต้องการ โดยที่ไม่บังคับรวมอยู่ในรุ่นพื้นฐาน ทำให้ราคายังแข่งขันได้ดีกับคู่แข่งในตลาด รุ่นไฮบริดก็ให้ความประหยัดน้ำมันสูง เหมาะสำหรับคนที่มองหารถคุ้มค่าในระยะยาว ด้านขนาดภายนอก Sandman ถูกออกแบบมาให้สมดุลคือใหญ่พอสำหรับห้องโดยสารกว้างขวาง แต่ไม่ใหญ่เกินไปจนจอดในเมืองลำบาก ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว และไฟหน้าเลดดีไซน์เฉพาะช่วยให้รถดูทันสมัยและมีเอกลักษณ์มากขึ้น ตัวเลือกสีตัวถังก็มีทั้งสีเรียบหรูและสีสันสดใสสำหรับคนที่ชอบความโดดเด่น เมื่อพูดถึงประสบการณ์ขับขี่โดยรวม จะเห็นได้ชัดว่าดาเซียได้ยกระดับคุณภาพทั้งการประกอบ ความละเอียดของวัสดุและสมรรถนะโดยไม่ลืมจุดยืนหลักคือความคุ้มค่า รถรุ่นนี้อาจไม่ใช่คู่แข่งตรงๆของแบรนด์หรูแต่ก็ให้คุณภาพและฟีเจอร์ที่เพียงพอจนหลายคนอาจตั้งคำถามว่าจำเป็นต้องจ่ายแพงกว่าหรือไม่ สิ่งที่น่าสนใจคือ Sandman 4x4 รุ่นนี้แสดงให้เห็นทิศทางอนาคตของดาเซียที่ไม่ได้เป็นแค่แบรนด์ราคาถูกอีกต่อไป แต่เป็นแบรนด์ที่พร้อมแข่งขันในตลาดกว้างขึ้น โดยยังคงรักษาจุดแข็งเรื่องราคาและความทนทาน เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวคนรุ่นใหม่หรือคนที่ชอบการเดินทางผจญภัย ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ทั้งแข็งแกร่ง ใช้งานได้จริงมีเทคโนโลยีทันสมัยขับสบายและคุ้มค่าราคา Dacia Sandman 4x4 ปี 2026 เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียว ขอบคุณที่รับชม New Car Review ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวรถยนต์รุ่นใหม่ๆอย่างตรงไปตรงมา หากคุณชอบการรีวิวครั้งนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆและรีวิวรุ่นล่าสุดที่จะมาถึงในอนาคต